สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาเมืองห้างมิมมาเมืองมิมช่วง สงกรานต์นะครับ น้อง สงกรานต์ห้างหน่อยห้างใหญ่บันไดกันน้ำเต็มเปี้ยครับผม ช่วงนี้หายากจังหน่อยหนึ่ง มิมไปเล่นสงกรานต์บ่ <laughs> แต่ว่าตัวอ่อนสวยงามนะครับผมดูพี่น้อง ตัวอ่อนสวยงาม ตัวอ่อนสวยงามดี สวยงามน้ำ ก็พอได้นะครับผมน้ำพอได้ นะครับ ตัวอ่อนสวยงามน้ำก็พอได้นะ งามน้ำพอได้ ถึงช่วงสงกรานต์นะครับ ร้อนอากาศร้อนนะครับผม ย้ำนะครับ ได้ไปเฮาไปเก็บไว้ก็เก็บ แช่ไว้ในตู้เย็น นะครับ ได้หลายมื้อพี่น้อง เพราะมิมนี่บ่ค่อยมักความร้อนนะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าไปใส่ถุงพลาสติกนะครับ นะครับใส่ได้ครับพี่น้องใส่เวลาถือเฮาถือเฮา ซื้อเพิ่นเพิ่นอาจสิใส่ถุงพลาสติกให้นะครับแต่ว่าอย่าไป ใส่ถุงพลาสติกแช่นะครับพี่น้องแช่ ถือว่าใส่กระตาใส่ตะกร้าพี่น้องมันร้อนนะครับ พลาสติกที่มีสาร ครับมาถือกับ นะครับผม ตัวอ่อนสวยงามนะครับ ตัวอ่อนสวยงามดี นะครับ ตัวอ่อนสวยงามน้ำกับพ่อมี นะครับผมช่วงนี้ ช่วงสงกรานต์ ครับ กะ สงกรานต์เนี่ยไปทำบุญเนี่ยพี่น้องมีเวลาก็ออกมาทงมาทา นะครับมาหามิม นะครับ พี่น้องเพิ่นก็สั่งนะครับอยากได้ บางคนก็ต้องการอยากเอากลับ กรุงเทพ นะครับผม ดูพี่น้อง ผมพอตัวอ่อนครับผม ตัวอ่อนสวยงามนะครับ อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสัก สักสิบห้าเซนพี่น้องบ่ใหญ่ครับข้างนี้ครับผมอ่า ประมาณยี่สิบเซนเนาะพี่น้องเนาะครับ นะครับผม ประมาณยี่สิบเซนติเมตร ตัวอ่อนสวยงามดี ก็ใส่ครับฝอยมะพร้าวพี่น้อง พี่น้องเก็บกระปอกเล็ก เพราะว่าเราจับมันจะร้อนมือพี่น้องจะหอนมือผม เห็นไหมครับ ตัวอ่อนก็สวยงาม สวยงามน้ำเต็มนะครับ ข้างบนใหญ่ แต่ว่าก็สวยงามดีนะครับผมดูครับผม ช่วงเดือนเมษานะครับช่วงเดือนห้าพี่น้องเขาจะทำรังอยู่ ครับประมาณกับสามถึงเจ็ดวันนี่ครับเจ็ดหมื่นที่ว่าเต็มที่นะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องน้ำห้างหน่อยห้างใหญ่ห้างเล็กห้างบ่เล็กพี่น้องน้ำเต็มหมดนะครับช่วงนี้ครับผม อ่าเซียนมิมรู้จักดี เซียนล่ามิม รู้จักดีนะครับผม อ่า นะครับผม จักดี นะครับผม นี่ครับผมผมเอามาแล้วครับผม นะครับ รับน้ำนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ ตัวอ่อนสวยงามมาก นะครับผม ตัวอ่อนสวยงามมากนะครับพี่น้อง ครับผมครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบกินรังผึ้งฮังมิมพี่น้องเนาะ นะครับผม สวยงามมาก นะครับ สวยงามจริงๆ อ่า ผึ้งช่วงสงกรานต์ นะครับผมอ่ะผู้ที่เดินทาง มากับปลอดภัยผู้ที่เดินทางกลับไปทำงานก็ขอให้ ปลอดภัยเนาะจากอุบัติเหตุต่างๆกันแล้วครับผมเมาอย่าขับง่วงก็พักผ่อนก่อนนะครับผมอืม ขอให้ทุกคนนี่ปลอดภัยปลอดภัยขาไปและขากลับครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ